วันนี้ห่อข้าวมาค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเราก็มี ปลานะคะปลาปลานิลทอดค่ะ ราดด้วยขิงนะคะ เออเนี่ยทอดเนาะ ค่ะ ก็จะมีขิงเนาะผัดขิง มีขิงมีพริกนะคะทุกคนแล้วก็ มีประโยชน์มากเลยนะเมนูนี้ เป็นเมนูเนื้อปลาค่ะ เนี่ยเมื่อเช้าเนาะ อุ้ยดูค่ะเพื่อนๆเนื้อซุยซุยนะคะเนื้อปลานิลนะ อืม อร่อยมากค่ะ ก็ผัดใส่ขิงนะคะทุกคนแล้วก็ ปลาทอดทรงเครื่องค่ะ มีขิงมีหอมมีพริกนะคะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆนะ ทานกับข้าวสวยค่ะ อืม เมนูนี้ มีประโยชน์มากๆเลยนะ มีหมูด้วยนะคะ ปลานิลผัดฉ่ายอืมน่าจะปลานิลผัดขิง ผัดชานั่นแหละ มีหอม มีใบตั้งฉ่าย อืม อืมทุกคน มาทานด้วยกันนะคะ อร่อยค่ะทุกคน อืมนี่คือน้ำนะคะ เอาเอาราดข้าวหน่อยนะคะ พอดีเราไม่ได้เตรียมช้อนกลางมาค่ะนี่เลย เอาน้ำราดข้าวหน่อยนะคะนี่เป็นข้าวหอมมะลิของคุณยายนะคะคุณยายพี่ไลนะคะภูเวียงนะ หอมหอมค่ะเพื่อนๆ ทุกคนนี่มันเมนูเด็ดมากๆเลยค่ะ นี่เลยค่ะเมนูเด็ดนะคะ ทุกคนทานข้าวค่ะ มาทานข้าวเด้อ นี่แหละ ห่อข้าวมาค่ะเพื่อนๆ ก็ ทั้งวันค่ะ ทานทั้งวันค่ะ ขอบคุณน้องหน่อยนะจ๊ะ โอ้ มีแต่ของฝากเนาะ พี่แก้วจะเอาไปทานที่ร้านนะจ๊ะ วันนี้คงจะได้ทานเปานี่แหละ น้องหน่อยเอ้ย ไปไหนมาไหนก็มีแต่ของฝาก ขอบใจมากจ้า เอาไปทานที่ร้านเนาะ